ไม่มีอะไรหรอกทะเลาะกันไปก็แค่นั้นแหละพี่ ถ้าเกิดชาวบ้านไม่เอาด้วยนะไอ้ตือมันจะยุยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอก โทษตัวเองพี่ ใครจะมายุแยงตะแคงรั่วอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้เกิดกับคนอื่นหรอกมันเกิดจากเรานี่แหละ รักกันไหม คิดถึงกันหรือเปล่า ฟังความคนอื่นมากเกินไปไหมประมาณนี้ เอาจริง เจ็บไข้ได้ป่วยใครพาไปส่งโรงพยาบาลมันจะพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลไหมพวกที่ยุแยงตะแคงรั่วอยู่ตรงเนี้ย ไม่ ก็ญาติกันเองนั่นแหละ ไล่ไปไล่มาไม่ใช่คนอื่นหรอกพี่ญาติพี่น้องกันโคตรเหง้าสักการะก็เกิดมาจากที่เดียวกันนั่นแหละ ไม่แรงนะพี่นะ ไม่กล่าวถึงคนอื่นแล้วพี่ผมคุยเรื่อง การสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ มันไม่มีอะไรนะพี่นะ ต้องอยู่กันอีกหลายปีคนในหมู่บ้านน่ะ จริง คนนอกอะพี่เข้ามาไม่เกินหรอกผมว่าจะอยู่กับพี่ถึง10 ปีไหม ไม่อยู่ถึง10 ปีหรอก สักพักก็ไป ไอ้ที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวกันอยู่เนี่ย ไอ้ที่เย้ยวกันอยู่เนี่ยนะ <coughs> ไอ้ที่บอกอุ้ยคนคนนั้นคนนี้สนับสนุนเนี่ย <laughs> อยู่อีกกี่ปี โอ้ รักกันไหมเถอะพี่ เนี่ย ขนาดผมทำ academy ผมยังทำที่บ้านตัวเองไม่ได้ไป ทำที่บ้านอื่น ผมยังให้บ้านผมรักกันยังให้เยาวชนที่บ้านเยาวชนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมารักกันอีกเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งทะเลาะกันชิบหายเลย บ้านเดียวกันทะเลาะกันชิบหายลูกหลานที่เกิดมาใหม่โอ้ยเกลียดอีนี้เกลียดอีนี้แต่ละวันดูไลฟ์สดของพ่อแม่ตัวเองของปู่ย่าตายายตัวเองทะเลาะกันชิบหายเลย ลูกหลานที่เกิดขึ้นมาก็ทะเลาะกันต่ออู้แม่มึงเคยด่าแม่กู ยายมึงเคยด่ายายกู แต่ก่อนมึงยายกูเกลียดยายมึงเพราะว่ายายมึงมานินทายายกูเงี้ย
เหนื่อยใจแทน
เชื่อไหมล่ะ รักกันเถอะ หันหน้าเขาคุยกันร่วมไม้ร่วมมือกันรักกันในหมู่บ้านน่ะนะ หรือว่าเกิดมาชาตินี้จะไม่เผาผีกันนะเหรอพี่ สังคมเล็กๆพี่ สังคมหมู่บ้านเล็กๆเนี่ย นะ ไปไกลเลยตอนนี้ <laughs> แต่ละคนไปไกลเลย <laughs> เออ <coughs> นะ ไปไกลเลย ลองหยุดกันสิ ลองหยุดแบบเนี้ยลองหยุดกันเฉยๆนี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรับรอง ข้างนอกดิ้นตายครับ นะข้างนอกดิ้นตายเลยถ้าเกิดชาวบ้านลองหยุด นะ ชาวบ้านลองหยุดไลฟ์ชาวบ้านลองอยู่เฉยๆเนี่ยทำมาหากินตามประสาบ้านนอกบ้านเราไม่สนใจใครเนี่ย พวกกลุ่มข้างนอกอยู่ข้างนอกดิ้นตายไม่มีเรื่องคุยดิ้นอยู่นั่นแหละเชื่อผมไหมล่ะ เอาจริง <laughs> เพราะอะไรไหม จ้องอยู่ใครพูดอะไรเป็นประเด็นกูเอามาขยายต่อจ้องอยู่จ้องอยู่ใครพูดเป็นประเด็นกูเอามาขยายต่อ ยอดวิวเป็นเดือนเป็นเดือนพี่ยอดวิวได้ต่อเดือนพี่ แต่ยอดความเห็นใจยอดความเอาใจใส่ใจยอดของความรักแหละพี่ถ้าเกิดทุกคนหยุดมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็รักกันไปตลอดชีวิต <coughs> ลองหยุด ลองหยุดให้ข่าวลองหยุด เอาคำนินทาลองหยุดเอาคำนินทาเก่าๆ มาขายน่ะ ลองหยุดสิ ลองหยุดแคปหน้าจอที่คุยกันลองหยุด อะไรที่มันเป็นหมิ่นเหม่ที่ ใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามน่ะลองหยุดสิ ลองหยุดอาทิตย์หนึ่งรับรองข้าง นอกเนี่ยโอ้ย คือมาส่งข่าวมาคือมาส่งข่าวมาอยากได้ข่าว ลองคิด มูลค่าของข่าวมันจะเยอะขึ้นพี่ <laughs> เรามาเก็งกำไรกันดีกว่า เราลองมาเก็งกำไรกันดีกว่า <laughs> พูด <coughs> หยุดพูดไม่ได้เดี๋ยวลงแดง เอ้าก็ตามนั้นนะครับนี่คือในมุมมองของผมนะที่ผมพูดมาไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรมากมายกับใครนะ ผมบอกในมุมมองของผม ถ้าเกิดว่าหยุดแล้วเนี่ยนะ ยังมาถามข่าวถามคราวอยู่นะครับเพิ่มปริมาณเข้าไป จากข่าวละ500เป็น 2,000 นี้เผื่อมันได้เพิ่ม เขาเรียกการสร้างมูลค่าให้กับข่าวเว้ยพี่ อันนี้ถ้าเกิดขายเรื่อยเปื่อยข่าวมันจะถูกลงเรื่อยๆเพราะทุกคนก็ซื้อได้เว้ย <laughs> ลองหยุดลองหยุด ลองหยุดให้ข่าวมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น เส้นทางการหาเงิน เออ เนี่ย อันนี้คุยให้ฟังในมุมมองของผมนะพี่นะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่น แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ถามว่าเรื่องที่ผมพูดไปเป็นเรื่องจริงไหม จริงไม่จริงบ้าง แต่ผมมุมฟังในมุมมองของผม เออ นะ ผมพูดในมุมมองของผมอีกต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับ เป็นคนบ้านๆ คนบ้านนอกอย่างเงี้ยเหรอ เหลี่ยมเยอะกว่าคนในเมืองอีก <laughs> คนในเมืองยังไม่ทะเลาะกันมากขนาดนี้เลย เออ ขนาดคนในเมืองคูหาติดกันบ้านติดกันที่นอนเขาเสียงดังยังไม่ทะเลาะกันขนาดนี้เลยนะ อันนั้นบ้านเล็กๆนะครับ แต่ก็เสียงแล้วนะครับ สี่ก๊กสี่เหล่าสี่กอนะ มันเหมาะแล้วครับ ชื่อบ้านอ่ะ สี่ก๊กสี่เหล่าสี่กอหลายคนก็เรียกสี่กอ บางคนก็เรียกสี่ก๊กนะครับนะ เห็นไหม เปลี่ยนชื่อบ้านใหม่ซะ ร่วมใจ หมู่บ้านร่วมใจ <laughs> หมู่บ้านร่วมใจ หมู่บ้านรักกันอย่างเงี้ยนะ เออ เอานะ ฝากถึงคนกกอกนะครับ นะ รักกันรักกันครับ รักกันนะครับ นะ รักกันเด้อนะครับ อันนี้ไม่มีดาวอังคาร ไม่มีหมู่บ้านนะดาวอังคาร ไม่มีหมู่บ้านไหนนะ เออ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรให้กกอกเสียหายนะ ผมแค่ออกมาบอกว่าตอนนี้เราทะเลาะกันเยอะนะ อยากให้ทุกคนรักกันนะ ประมาณนี้นะ เออ ไม่มีหรอก นิทานนะดาวอังคารอย่างเงี้ยนะ นิทานนะ ไอ้อัจฉริยะนิยายอย่างเงี้ย เออ เป็นนิยายที่ตั้งขึ้นไม่มี เห็นความจริงไปเลยว่าตอนนี้กกอกทะเลาะกัน เออ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องมาอัจฉริยะนิยายจากนิยายนั้นนิยายนี่ไม่ครับนะ กกอกทะเลาะกันเพราะอะไร เพราะ YouTube เพราะยอดวิว เพราะคนข้างนอก <laughs> เออ เออ เนี่ย คุยให้ฟังนี่แหละ วิเคราะห์กันแบบ ไม่ต้องไปแบบโอ้ยอัจฉริยะนิยายอยู่รำคาญนะ ไม่ต้องมีนิยาย ไม่ต้องมีนิทาน ไม่มีนะอันนี้คือความจริงเลยครับ ทะเลาะกัน หมู่บ้านขาดความสามัคคี ให้คนข้างนอกมายุแยงตะแคงรั่วให้แตกกัน ไม่มีครับ ไม่มีนิทานครับ คนข้างนอกก็ชอบให้เขาทะเลาะกัน นะ <laughs> ชอบดูชาวบ้านทะเลาะกัน โอ้ยเหมือนดูตลกอะพี่ เหมือนดูละครอะ ไม่มีครับ ผมไม่มีนิทานครับ มีแต่เรื่องจริงที่จะคุยให้ฟัง อะไรก็แล้วแต่ ไม่มีหรอกนิทานอะบ้า นิทานหาอะไรหาเหวอะไรจะเล่ามา4 ปียังไม่จบ ไม่ใช่โคนันเว้ย ไม่ใช่นักแต่งนิยาย ไม่ใช่ดราก้อนบอล ไม่ใช่ไอ นิยายหลายๆเรื่องที่ผ่านมา <laughs> พระท่านเนี่ยดูอยู่ว่า หมู่บ้านเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ตาเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนตารู้ว่าทุกวันนี้เนี่ย ชาวบ้านทะเลาะกันตาก็เลยอยากให้ทุกคนรักกันนะ FC นะเหมือนตาเคยทะเลาะกับแฟนตาแล้วตาก็กลับมารักกับยายอยากให้ทุกคนทำแบบนั้นนะ FC นะตาชอบ <laughs> เข้าใจไหม เออ เออ มันก็มีแค่นั้นพี่ <laughs> เออ อ้าว มาทำไมวะมาดาม รักพ่อตาที่สุด เออ ไม่พี่ก็คือเราเห็นความแตกต่าง เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นคำว่าความรักใคร่สามัคคีที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดของใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรไปก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย มันแตกแยกกันเป็นเสี่ยงๆแล้ว <coughs> นะครับ หมู่บ้านที่เคยสงบสุขตอนนี้ก็ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนะครับนะ ต่างคนต่างมี FC เป็นของตัวเอง และ FC ของแต่ละคนก็ มีดีบ้าง ไม่ดีบ้างผสมปนเปกันไปนะครับนะก็จะให้คิดให้นึกถึงคนที่อยู่ข้างๆเรา คนที่อยู่ในหมู่บ้านเรา คนที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเผื่อมันเป็นอะไรเกิดขึ้น เอาง่ายๆ เหมือนเราไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ย ไปได้เห็ดเบื่อมาอย่างเงี้ย แล้วก็มากินกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ย กินแล้วแบบ ชักจะตายทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยนะ ในขณะที่ข้างบ้านเราทะเลาะกันประจำเราไลฟ์สด YouTube ผ่านกันประจำนะไลฟ์สด YouTube ด่ากันประจำแล้วไม่พาเราไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพี่ มันจะไม่ตายเหรอวะ คิดถึงจุดนี้ด้วย <laughs> เออ รักกันครับสามัคคีกันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันหน่อยดี ลองคุยกันดู <coughs> นะ เออ คนเราอยู่ใกล้กันพี่ จะถามอะไรกันก็เดินไปหากันที่หมู่ในบ้านก็ได้ ไปคุยกันในบ้านก็ได้ ไม่ต้องมาไลฟ์สด YouTube หรอก <laughs> เออนะ <laughs> เออ พี่สกาโบโต้สวัสดี นะ ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆมาดามจัดให้ นะรักกันรักกันเออความสมัครสมานสามัคคีน่ะพี่ในหมู่บ้านน่ะ <coughs> <coughs> เหมือนตอนนี้เนี่ย ไอ้หมูกำลังคุยเรื่องอะไรนะ คุยเรื่องการซื้อดินไม่ถูกกฎหมายเหรอครับ การบุกรุกพื้นดินเหรอครับ เอาง่ายๆ พี่เชื่อไหมล่ะ ในหมู่บ้านนั้นน่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากที่ไอ้หมูกำลังจะหาเรื่องหรอกนะครับ นะ นะ <coughs> นะ เออ ถ้าเกิดจะคุยเรื่องที่ดินนะ ในหมู่บ้านนั้นก็ไม่แตกต่างกันหรอก นะ <chuckles> ไม่แตกต่างกันหรอก เออ การได้มาซึ่งพื้นที่น่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก มันมีข้อสองข้อนี่แหละ <chuckles> เออ นะ อย่าคิดว่าตัวเองปลอด 100% ถ้าเกิดเขาตรวจสอบขึ้นมาแล้วมันจะยากพี่ มันจะเป็นวงกว้าง มันไม่ใช่ได้แค่แบบต้องตรวจสอบคนเดียวนะ เขาตรวจสอบหมดนะ <coughs> เออ <coughs> พี่เชื่อไหม หลายคนอาจจะมีข้อมูลเข้าข้างคนนั้นเข้าข้างคนนี้นะ แต่ข้อมูลที่ผมจะลงทำข่าวเนี่ย มันแตกต่างกัน มันไม่มีใครปลอด 100% ครับ จะอยู่ยากกันพี่ มันไม่ได้ลำบากแค่คนที่ไอ้หมูกำลังจะร้องหรอก ไอ้ที่อยู่นั่นก็ลำบาก <laughs> เออ อย่าลืมนะ เขาเพิกถอนขึ้นมาแล้วมันจะยุ่งยาก มันจะวุ่นวาย เออ เด้อ คิดดีๆ คิดให้ถ้วนๆ คิดให้ครบ คิดให้รอบด้าน อย่ามองแค่มุมว่าตัวเองจะเอาผิดแค่คนนี้ มองถึงตัวเองด้วยว่าตัวเองปลอดไหม ผมถึงบอกไงว่าอะไรที่ตัวเองไม่ปลอดน่ะ อย่าผสมโหมโรง <coughs> ยาก เขตป่าสงวนนะครับ ผมบอกเลยนะ เกือบครึ่งอำเภอแล้วนั่นน่ะ ดงหลวงอ่ะ <chuckles> เออ นะ คุยให้ฟัง คิดดีๆ จะไปร่วมมือกับใคร จะเอาอะไรกับใครก็คิดดีๆ ว่าเราเนี่ยปลอดไหม ปลอดก็คือว่าเราปลอดภัยไหม ปลอดภัยก็คือว่าดินเราน่ะปลอดภัยไหม พื้นที่เราน่ะปลอดภัยไหม ไม่ได้มาขู่ อันนี้คุยให้ฟัง พอมันเกิดเรื่องมันจะเป็นการ มันไม่ใช่แค่คนเดียวไง มันจะรื้อทั้งระบบอะ <coughs> มันจะรื้อทั้งระบบอ่ะ คนเยอะนะ <laughs> พี่ <coughs> เขายืดหยุ่นกันมานานแล้วพี่ นะ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คุยให้ฟัง ไม่ได้ออกมาปกป้องใครนะ นะ ไม่ได้ออกมาปกป้องใครนะ ใครทำผิดก็ทำผิดไป แต่คดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างที่สามารถเอาต่อเนื่องได้เรื่อยๆ <coughs> สู้ๆ <laughs> เด้อ ถ้าเกิดปลอดธรรมพี่ คนเดือดร้อนไม่ใช่หมูหรอก พวกพี่ๆนั่นแหละ เคยด่ามันไว้ เคยสบประมาทมันไว้ อย่าไปใจอ่อน ยอมให้มัน มันเคยด่าเราอ่ะพี่ พวกพี่ลืมมันอีกแล้ว พอเห็นอะไรที่มันแบบมียอดวิวหน่อย พวกพี่ก็ลืมไปแล้วว่าไอ้หมูมันด่าอะไรพี่ไปบ้าง พวกพี่ลืมง่ายกันอ่ะ แต่เรื่องนินทากันในหมู่บ้านไม่ลืมอ่ะ แต่เรื่องไอ้หมูด่าชิบหายอ่ะ ด่ายังกับหมาน่ะ ลืมอ่ะ ผมพูดถูกไหมล่ะ <laughs> มันเคยด่าพี่อ่ะ พี่กลับไปดิ โอ้ย นี่แบบเรื่องแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ โกรธกัน รำคาญกัน เลิกเป็นเพื่อนกัน ทีไอ้หมูยังมันด่าถึงโคตรเหง้าศักราชนะ